ท่านสาธุทธบริษัททั้งหลายและพระโยคาวจรทรั้งหลายตลอดจนกระทั่งท่านพระพิสุสมมณีนนทั้งหลายเวลานี้ท่านทั้งหลายได้พากรรมสมาทานศีลสมาทานไปกรรมฐา,านแล้วก็เป็นบาระที่ท่านทาั้งหลาย จะเริ่มใชอารมณ์จิตของท่านให้เป็นประโยชน์เพื่อตัดกิเลสให้เป็นสมุทเฉตปะหารสำหรับเมื่อวันวานนี้เว่อผมได้พูดถึงเรื่องของนิพิทายานในหมวดข้อนาปานุสติกรรมฐานความจริงก็ยังไม่จบ แต่ว่าจะขอย้อนรอยถอยหลังสักนิดหนึ่งว่าการจเจริญพระกรรมฐา,านที่จะให้ได้ดีไม่ใช่ว่าเราจะตั้งหน้าตั้งตาทำแต่สมาธิอย่างเดียวหรือว่าจะทำแต่วิปัสสนาญาณอย่างเดียวถ้าทำแบบนี้ไม่มีผลถ้าการที่จะปฏิบัติให้มีผลจริงๆ นั่นก็คือต้องมีอารมณ์สำรวมอยู่เสมอคำว่าสำรวมก็ได้แก่การระมัดระวังคือหนึ่งระวังศีลอย่าให้บกพร่องสองระวังสมาธิอย่าให้เคลื่อนสามระวังปัญญาย้ายใช้ไปในด้านของอกุศล ถ้าท่านนั้นหลายระวังอยู่อย่างนี้เป็นปกติผลเน่งการปฏิบัติไม่เป็นของยากและโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งอิธิบาทสฉ่นันทะมีความพอใจในอารมณ์กรรมฐานที่เราจะพึงปฏิบัติวิริยะมีความขยันหมั่นเพียร ลุกไล่กิเลสให้มันพินาศไปจิตตสนใจในเรื่องการเจริญกรรมฐานโดยตรงมิมังสาใช้ปัญญาพิจารณาควบคุมจิตว่าเวลานี้จิตของเราตกอยู่ในสภาวะอะไรตกอยู่ในสภาพของกุศลหรือว่าอากุศล เป็นอนุว่าถ้าท่านหลายมีทิบาทสี่ครบถ้วนการเจริญกรรมฐานเป็นของไม่ยากและเบริการต่อไปก็คือการเข้าใจฟังแล้วคิดคิดแล้วทดลองในการปฏิบัติการทดลองในการปฏิบัติต้องกําลัการทดลองอย่างจริงจังไม่ใช่ทําเล่น หากว่าท่านทั้งหลายทําได้อย่างนี้เป็นปกติก็เป็นว่าการเจริญกรรมฐานเป็นเรื่องเล็กไม่ใช่เรื่องใหญ่ตอนนี้ไปก็จะขอเตือนบรรดาท่านพโยคาวาจรทั้งหลายว่าการเจริญกรรมฐานที่ดีจริงๆเราต้องมีศีลบริสุทธิ์เป็นปกติ อย่าใช้อารมณ์ผิดเป็นอกุศลภายนอกกายวาจาให้อยู่ในธรรมอย่าทำกายวาจาเข้าไปถึงด้านของอกุศลน,นั่น,สนแสดงว่าจิตมันเลวถ้าจิตดีกายวาจามันก็ดีถ้าจิตเลวกายวาจามันก็เลว เราเกิดมาเวลานี้เราต้องการความดีหรือว่าต้องการความเลวถ้าเราต้องการความดีก็พยายามทรงความดีไว้เอาจิตใจคุมไว้ในด้านของความดีวิธีปฏิบัติเพื่อกรรมฐานให้ใช้อารมณ์พิจารณากับอารมณ์ทรงตัวสลับกันไป ก้วันนี้จะพูดถึงสังขารุปปิขาญาณวิธีทรงตัวก็คือควบคุมอารมณ์ใจให้เป็นสมาธิตามที่ท่านปรารถนาโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งหมดนี้ประหุดหมดเพอานาปานุสติกรรมฐานแล้วก็อนาปานุสติกรรมฐานนี้ท่านธรรมกรรมฐานหมดใดก็ตาม จะต้องใช้อนาปานุสติกรรมฐานขึ้นต้นไว้เสมอถ้าหากว่าท่านทิ้งอนาปานุสติกรรมฐานเมื่อไร่นั่นหมายความว่ากรรมธานของท่านจะสลายตัวคือศีลก็ไม่ทรงตัวศีลที่ทรงตัวเขาเรียกว่าศีลานุสติกรรมฐาน สมาธิก็ไม่ทรงตัวสมาธิทรงตัวเขาเลยจิตตานุปัสนามาหาปฏิปทานมิปันาญานมันก็ไม่เกิดนี่เราจะต้องคุมอารมณ์สมาธิวิธีการคุมอารมณ์สมาธิก็มีทั้งสองแบบแบบที่หนึ่งคือทรงอารมณ์จิตให้หยุด คำว่าหยุดหมายความว่าใช้คำภาวนาหรือว่ากำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกไว้เป็นปกติโดยไม่คิดถึงอารมณ์อื่นใดอย่างนี้ได้ว่าทรงให้หยุดที่สมาธิในด้านของการหยุดเือจิตมันหยุดคิดเรื่องอื่นคิดเฉพาะกิจที่เราจะพึงกระทำที่คิดถึงคำภาวนาคิดถึงลมให้ใจเขาออกโดยเฉพาะ คำว่าหยุดนี่ไม่ใช่หยุดเลยหยุดอารมณ์อื่นเพื่อทรงอารมณ์ไม่โดยเฉพาะนี่เป็นแบบหนึ่งอีมแบบอีกแบบหนึ่งก็ใช้การพิจารณาในด้านกรรมฐานที่จะเพึงม,มีสำหรับ,บการภาวนาหรือว่าด้านนิปัสนาานาญาณคือพิจารณานระครับไม่ใช่ภาวนาพิจารณาใคร่ครวญหาเหตุให้ผลหาผลเพื่อการละ เมื่อการพิจารณามันเฟื่องเกินไปจิตจะโฟจะออกเนกก่าูกนอกทางก็ทิ้งการพิจารณาเสียหันเข้ามาจับอารมณ์หยุดคือ,อนาปานุสติควบกับคำภาวนาว่ายังไงก็ได้ตามใจท่านจนกระทั่งจิตทรงอารมณ์ตัวดีแล้วก็มีความเยือกเย็นดีคลายลมมาใช้การพิจารณา ถ้าทำสลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้ความเป็นประโูดาสกิธาคานาคารหันเป็นของไม่ยากอย่าลืมว่าทุกท่านต้องมีทิบทสีครบทนวันนี้ขอย้อนลอยถอยหลังไปหานิพิทายานสักนิดหนึ่งความจริงวิปัสนาญาณนี่มีเก้า แต่ผมนำมาพูดกับพวกท่านเพียงสองก็เพราะว่าเห็นว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นไม่หนักแล้วก็มีความสำคัญน้อยความสำคัญใหญ่ในด้านการปฏิบัติแล้วก็จับนิพิทายานให้ได้วันนี้พูดกันถึงว่าสกิทาคามีมักในด้านของกามฉันทะ เราหาทางตัดกามคุณโดยอารมณ์ดีนว่ารูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศเป็นของดีเรามานั่งพิจารณากันดูว่ามันดีจริงๆแล้วว่ามันเลวสิ่งที่เราปรารถนานั่นคืออะไรสิ่งที่เราปรารถนาจริงๆคือความผ่องใส ครือรูปเสียงกลิ่นรสจะสัมผัสรูปสวยเราชอบเสียงพระเสียงที่ไพเราะเป็นประโยชน์จับใจเราชอบกลิ่นหอมเราชอบรสอร่อยเราชอบสัมผัสเป็นที่ถูกใจเราชอบแต่ว่าสิ่งที่เราชอบนั้นมันทรงตัวหรือเปล่า มันจะทรงตัวสวยสดงดงามอยู่ตามนั้นมันจะหอมหวนโยนใจอยู่ตามนั้นมันจะมีรสอร่อยในการสัมผัสอยู่ตามนั้นมันมีไหมมีอะไรบ้างในการทรงตัวแบบนี้ในที่สุดเราก็มองเห็นว่ามันไม่มี ไม่มีอะไรทรงตัวเป็นปกติมันมีการเคลื่อนไปเพื่อสลายตัวรูปสวยเดี๋ยวก็เศร้หมองเสียงเพราะผ่านไปเสียงก็บุคคลคนเดียวกันเดี๋ยวก็เพราะเดี๋ยวก็ไม่เพราะเวลาเขารักเขาชอบใจเสียงมันก็เพราะเวลาเขาโกรธหรือเขาเกลียดเสียงมันก็ไม่เพราะกลิ่งก็เช่นเดียวกัน มันจะหอมตลอดกาลตลอดสมัยได้ไหมมันก็หอมไม่ได้หอมพันจมูกไปแล้วก็หายไปดีไม่ดีเก็บไว้นานไกลาย่งกลิ่นเหม็นรสที่สัมผัสปลายลิ้นกับกลางลิ้นพอถึงคนลิ้นมันก็หายไปการสัมผัสระหว่างเพศเราปรารถนากันมาก ว่ามันเป็นสุขแต่ดูคนดีเขมีคู่ครองเขาสร้างสุขหรือเขาสร้างทุกข์ความเปิสอิสรของเราไม่มีถ้าเรามีคู่ครองเพราะว่าจะต้องมีความห่วงใยในคู่ครองเป็นปกติถ้ามีลูกหลานเลงขึ้นมาเป็นยังไง ถ้าสภาพของบุคคลที่เป็นคู่ครองของเราเขาอย่าสาวเขาย่าหน่มสวยสดงดงามตลอดเวลาหรือเปล่าอย่าลืมมองดูคนแก่บ้างคนที่แก่เนี่ยเขาหนุม่มเขาสาวกันมาแล้วทางนั้นแต่ในที่สุดเมื่อสภาพความแก่เกิดขึ้นมันมีสภาวะเป็นยังไง นั่งมองโลกนี้ว่ามันเป็นสุขรือเป็นทุกข์การมีคู่ครองเป็นสุขแลอเป็นทุกข์นึกเอาเองเพราะว่าทุกคนมีปัญญาว่ากันโดยในแล้วไม่มีอะไรทรงตัวมันมีสภาพนำมาซึ่งความทุกข์แล้วมันน่ารักน่าปรารถนาแือว่าน่าเบือ่อ ใช้ปัญญาพิจรารณาดูให้ดีเป็นอันเบื่อท่านจะเบื่อหรือไม่เบื่อแต่ผมเบื่อผมถือว่าผมเบื่อแล้วนั่นก็เบื่อถึงที่สุดของจิตไม่เคยคิดก็ไม่เคยปรารถนาเพราะว่าเห็นคนก็ไม่เห็นซากศพ เห็นวัตถุที่มีอาการผ่องใสก็สลดใจว่ามันผ่องใสไม่นานเพราะว่าเห็นมันมามากผ่านชีวิตมาหลายสิบปีมีความเข้าใจดีในเรื่องนี้นี่สำหรับท่านจะเบื่อหรือไม่เบื่อเมื่อน,นิพพาย,ยายนเกิดขึ้นก็มีหลายคนอยากจะตายหากว่าท่านจะถามผมว่าอยากตายไหม เวลานั้นมันอยากตายจริงๆเห็นคนเลวเบื่อเห็นสัตว์เลวเบื่อเห็นวัตถุธาตุทั้งหลายเบื่อเห็นบริวารเลวก็สียสียนเห็นเพื่อนเลวก็รังเกียจรวมความว่าเราหาคนดีกันไม่ได้คำว่าหาคนดีกันไม่ได้บางทีเขาไม่นิสัยดี มีจริยาดีมีจิตซื่อตรงแต่ว่าร่างกายของเขามันไม่ดีร่างกายมันของเขามันเดินก็ไปหาความผุความพังเดี๋ยวก็เป็นโรคอย่างนั้นเดี๋ยวก็มีอาการอย่างนี้ความแปรปรวนไม่เกิดเลยพบความไม่ดีก็เลยเบือ่อบริสัทวบริวารก็เหมือนกันทุกคนก็อาจจะเป็นคนดี แต่เราเป็นที่พึ่งของเราไม่ได้จริงจังไม่ได้ตลอดการตลอดสมัยเพราะว่าเขาต้องตกอยู่ในสภาพเขานิจังหาความเที่ยงไม่ได้ทุกขงังความทุกข์มันยุ่งกับเขาอนัตตาในที่สุดเขาก็ตายเป็นอันว่าที่พึ่งของเราจะพึ่งใครก็ตามเขาก็แก่ลงไปทุกวันเขาก็ป่วยทุกวันเขาก็ตายทุกวัน เป็นอันว่าเราก็จําจะต้องเบือ่อเพราะาสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เรารักมันมีสภาพเป็นอย่างนั้นเขาเองเขาก็ไม่อยากจะเป็นอย่างนั้น <c oughs> แต่ว่ากฎธรรมดามันบังคับ <c oughs> ในเมื่อความเบื่อเกิดขึ้นมากๆก,ก็อยากจะตาย <c oughs> ในสมัยพระพุทธเจ้าพระจ้าปริพาชกฆ่าสลายสิบองค์ให้ฆ่าตนแล้วก็ให้บริการเป็นเครื่องรางวัลฉะนั้นองค์สมเด็จพระพิชิตามารนนไจ้ทรงแนะนําว่าท่านนั่งหลายเมื่อพิจารณากายแยกออกเป็นชิ้นเป็นส่วนแล้วจุรวมเข้าไว้ก่อนคำบารมเข้าไว้ก่อนก็หมายความว่ายาเพิ่งทิ้งมัน ถ้าถึงเวลามันพังเขามันเองยอมรับนับถือกฎของธรรมดานั่นก็คือใช้สังขารุเปฆาย,ยานถ้าเป็นยานในโลกียนชานเราเรียกว่าสังขารใช่าเราเรียกว่าอุเบขาแปลว่าวางเฉยแน่รมแต่ว่าในด้านวิปัสสนาญาณนี่ว่าสังขารุเปฆาย,ยาน คือใช้ปัญญารู้ตามความจริงแล้วก็มีความวางเฉยในเรื่องของขันห้าขันห้าของเราขันห้าของเขาเราก็เฉยหมดเฉยเพราะอะไรเพราะว่ามันจะพังก็ช่างมันมันไม่พังก็ช่างมันมันจะหนุ่มก็ช่างมันมันจะสาวก็ช่างมันมันจะป่วยก็ช่างมัน มันจะแก่ก็ช่างมันมันจะตายก็ช่างมันทําไมจึงช่างก็เพราะธรรมดาคองเป็นอย่างนั้นทําจิตของเราให้สบายยอมรับนับถือกฎของธรรมดาถือว่าธรรมดามันเป็นอย่างนี้เราไม่มีทางจะเลี่ยงอาการมันเกิดขึ้นจิตเราไม่วุ่นวายจะเกิดยังไงก็ช่าง ที่ว่าขันห้าอันนี้ไม่ช้ามันก็พังพังเมื่อไรเราไปนิพผ่านเมื่อน,นั้นโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งเราก็หันก็มาเจอถึงเรื่องกรรมฉันทะในสกิทาคามีมรรสสกิทาคามีผลเรายังตัดกันไม่ได้เด็ดขาด <c oughs> ในเรื่องกรรมฉันทะหรือโลภหรือโทสะหรือโมหะแต่ก็บันเทาลงมาก คล้ายๆกับจะได้นาคามีผลนม่มิทีที่เราจะระง,งับมันได้จริงๆอย่าลืมว่าต้องใช้กรรมฐานหนึ่งกายกตานุสติล่าสุกรรมฐานเป่อจำใจไว้เสมอให้มีความรู้สึกทรงตัว,วเรื่องความรักในเพศหยุดที หรือว่าหยุดกันเสียทีเพราะเรื่องนี้มันเป็นปัจจัยของความทุกข์สิ่งที่เรารักมันสกรปรกตามที่พูดมันแล้วอย่าย้ำให้มากเลยในเมื่อมันสกรปรกโซค,โคักอย่างนั้นจะอะไรมาดีแล้วก็นำมรณานุสติกรรมฐานเข้ามาว่าคนที่เรารักนี่ไม่ช้าก็ตาย ตายแล้วมันน่ารักตรงไหนเป็นอันว่าคนที่เรารักก็คือเรารักสวมเคลื่อนที่นั่นเองมันเต็ม,มไปด้วยความสุกโรกเต็ม,มไปด้วยความโสโครกท่นในที่สุดก็ต้องมาเป็นผีตายในร่างกายของเราก็ไม่สภาพอย่างนั้น ให้เมื่อเรากับท่านเรากับเขามีสภาพเสมอกันต่างคนต่างสุขปรกต่างคนต่างไม่ทรงตัวต่างคนต่างตายจะมานั่งลำพึงลำพันเรื่องความรักเผอด้วยประโยชน์อะไรใจก็วางเฉยจะมายัางไงก็ช่างเห็นคนให้มีสภาพทำจิตให้มีสภาพบันเห็นศพ เห็นผิวพันก็ดูภายในแม้แต่ผิวพันเขาก็สกปรกมันไม่ได้สะอาดตอนนี้สภาวะของจิตมีความเบื่อหน่ายเบื่อหน่ายที่มันท้อแท้ใจเราก็ทำใจวางเฉยในสังขารรูปขาย,ยานว่าสภาพความสกปรกอย่างนี้สภาพความวุ่นวายเพราะความรักอย่างนี้ มันไม่มีสำหรับเราแล้วเราจะไปยุ่งอะไรใครจะมาใครจะไปยังไงเราก็เฉยอันดับแรกรอย่าลืมว่ามึงมากูมุดคำว่ามึงมากหมุดมึงหยุดโกแย่มึงแยกโกตีมึงหนีโูตามมึงมาูหมุดนั่นหมายถึงวาวางความว่าถ้าเห็นสภาวะที่เราจะพึงรักโดยการมชันทะ เราก็มุดเข้าไปหาอสุภกรรมฐานกับกายกายังคาตากับกับกายยังคาตานุสตินัดจับสก,กายาทิฏิรือว่าร่างกายมันไม่ใช่ไขรไม่ใช่ของไครเป็นเป็นธาตุสีที่ตัณหาท่างขึ้นให้เป็นเรื่องเลื่อนร,ร,ร่างโชว์คราวใจก็มีอารมณ์สบายเมื่อจิตมีอารมณ์สบายใจมันเฉยอารมณ์มันเบา นีย่ยลืมนะครับอารมณ์ของสมถะที่เป็นฌานมันก็มีสภาพคล้ายๆความเป็นอรหันต์เหมือนกันแต่อารมณ์หนักแนบแน่นหนักหน่วงแต่อารมณ์ตัดจริงๆเป็นอารมณ์เบามีความสบายๆเฉยๆเหมือนกับไม่มีอะไรมาทุ่งใจใจเบาใจสบายความรักในระหว่างเพศมันไม่มี อาการอย่างนี้ที่ว่าสังขารุปเปายายในเฉพาะกามชันทะที่เราจะพึงตัดแต่อย่าลืมว่าอารมณ์ของพระสกิทาคามียังตัดกามชันทะไม่ได้เด็ดขาดแต่ถ้าว่าก็สามารถที่จะระง,งับอารมณ์ไม่ได้มากนานๆจะมีอารมณ์เกิดสักครั้งหนึ่งในเรื่องของ ในเรื่องของการมีความรู้สึกในการมารมนี่เป็นอันว่าเราเข้าถึงสังขารุปเปกาย,ยานอารมณ์ใจสบายสบายในตอนนี้เรียวกว่าเบาลงไปมากความรู้สึกในระหว่างเพศมันจะมีขึ้นมาบ้างสำหรับพระสกิธาคามีแต่ว่ามีแล้วมันถอยหลังเร็ว คอยไปไหนมันหลบก็ไปหาอสุปสัญญาอย่าลืมนะครับอันนี้ต้องทำกันให้ชินไม่ว่าเห็นหรือไม่เห็นมีความรู้สึกเท่ากันถ้าอารมณ์รักเกิดขึ้นมามา่อไหรก็ผลักให้มันล้มไปเหมือนนั้นใจเราผมอยากจะพูดว่าคำว่ามึงมากูมดุด เราควรจะพูดใหม่ว่ากูมุดต,ตั้งแต่มึงยังไม่มามุดต,ตรงไหนมุดเข้าไปโยนในอสุปสัญญาคือในอสุปรกรรมฐานกับกายกตตานุสติจิตจับอารมณ์ให้ทรงตัวไว้นั่งนึกนอนนึกจิตพิจารณาอยู่ว่าใครหนอในโลกนี้ที่จะมีร่างกายสะอาด ร่างกายของบุคคลใดที่เป็นปัจจัยของความสุขมันไม่เป็นปัจจัยของความทุกข์สมมติว่าเราจะมีคู่ครองสักคนปกติในยามเช้าตื่นขึ้นมาเราเข้าห้องน้ำห้องส้วมไม่เข้าไม่ได้เสร็จแล้วล้างปากล้างหน้าต่อมาก็รับประทานอาหารทำกิจการงานทุกอย่างก็ยําหมดวัน เมื่อสิ้นวันสิ้นเวลาแล้วแล้วก็นอนพักสิ้นง,งานตื่นมาก็ทำงานใหม่ตอน,นี้เราจะหาคู่ครองสักคนที่ได้มาครอนและงานทุกอย่างไม่ต้องทำหน้าไม่ต้องล้างปากไม่ต้องล้างข้าวไม่ต้องกินมันสะอาดผ่องใสไม่อิ่มอยู่ตลอดเวลาแล้วมีคู่ครองแล้วเราจะต้องไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย ถ้าหาได้อย่างนี้แล้วก็ควรจะหาถ้าบังเอิญหาไม่ได้อย่างนี้เราก็มุดอยู่ในอสุปสัญญากับกายยคตานุสติกรรมฐานบวกกับสกายาทิฐิเห็นว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่เขาไม่ใช่ของเขาไม่ช้ามันก็พังเราติดอยู่ในร่างกายรูปในกลิ่นในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อย สัมผัสระหว่างเพศก็เชื่อเราติดอยู่ในทุกข์เราหาความสุขไม่ได้จนกะทั้งเมียรมใจเย็นเย็นสบายไม่ไม่วีตกไม่กังวลเรื่องความรักในระหว่างเพศไม่วีตกไม่กังวลด้รู้ในเมื่อพบรูปสวยเราก็เห็นว่ามันไม่สวยฟังเสียงไพเราะเราเห็นว่ามันเป็นอนัตตามันหายไป กระทบกลิ่นนี่หอมหวานหอมหวนโยนใจแล้วก็ถือว่ากลิ่นก็หายไปด้วควาํานาดของลมและหักว่าจะมีการสัมผัสก็ถือว่านี่้วกระทบแทกของผีต่จิตใจของเรายิ้มอยู่เสมอว่าสิ่งท่านหลายเรานี้จะเป็นมารที่เราเรียกกันว่ากิเลสมารจนกทั่งจิตใจของบรรดาพวกท่านอย่างหลายนานๆจะมีรมราคะเกิดสักครั้งหนึ่ง เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วมีความรู้สึกตัวจิตบอกว่านี่มึงมาอีกแล้วหรือเจ้าภัยใหญ่เจ้าตัวร้ายมาอแล้วหรือจิตมีความรู้สึกอย่างนี้ในที่สุดอารมณ์ก็สิ้นไปเมื่อความรักในเพศหรือความรำความรักในรูปเสียงกลิ่นรสผดสะพาเกิดขึ้นมาใดอารมณ์ใจคือปัญญา ทุกโปรขึ้นมาตัดทันทีทันใดอย่างนี้เราเรียกันว่าสกิทาคามีผลในด้านเงราะาจริตจิตที่มีความรักสวยรักงามได้ยังนักรับยังยังไม่เต็ม,มานาคาสกิทาคามีดีเพราะเรามาเริ่มตัดเพียงแค่ราคะ แต่ก็อย่าลืมว่าถ้าเราจะตัดกิเลสตัวใดตัวหนึ่งที่มันเป็นตัวนำในราคะก็ดีในโทสะในโลภก็ดีในโทสะก็ดีในโมหก็ดีถ้าตัวใดตัวหนึ่งมันพังลงไปแล้วอีกทุกตัวมันก็พลอยพังด้วยเพราะมันไม่สามารถจะช่วยกันพยุงได้รากเงาของกิเลสทั้งหลายองค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวว่ามีอยู่สาม คือราคะโทสะโมหะหรือว่าโลภะโทสะโมหะมันเป็นโตะสามขาในเมื่อมันหักไปเสียขายสองขาก็ไม่สามารถจะยันได้ชั้นใดในรากเงาของกิเลสต่อสามประการนี้ก็เช่นเดียวกันหากว่าท่านทั้งหลายทำใดราคะตัวใดมาให้เฉพาะตัวนี้ให้พินาศไป จนกระทั่งกำลังใจทรงเปน็นอุเบกขายานไม่หวั่นไหวในรูปสเสียงเกล็นรสสัมผัสอย่างนี้ธรรมะขององค์สมเด็จประรงสวัสดิโสภาคระวังให้ดีนะครับบางทีท่านมาอยู่แค่สกิทาคาและบางทีท่านก็นมาอยู่ในเขตพระอนาคาดีไม่ดีปุปปับเปร,ปรหันทันทีเอาละสำหรับวันนี้มองดูวเวลาก็หมดแล้ว บรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจนพากันตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลงให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามที่ท่านเห็นว่าสมควรแก้เวลาเมื่อชอบใจอย่างไหนทำอย่างนั้นชอบใจวิยาบทอย่างไหนทำอย่างนั้น เรื่องอริยาบทนี้บอกกันมาเป็นปกติว่าจะนั่งก็ได้จะนอ,อนก็ได้จะยืนก็นได้จะเดินก็นได้แล้วก็ยังมีไหลรายไม่มีความเข้าใจเปที่น่าเสียดายอะไรเวลาหมดแล้วสำหรับวันนี้เขาขอยุติไว้ตเพียงเท่านี้